เอาล่ะพวกมึงยินดีต้อนรับสู่ช่องแซมมี่
ทำไมต้ามันเป็น
Samcdma ช่องที่ฟังดูเหมือนเกี่ยวกับหนัง แต่ไม่เกี่ยวกับหนังนะพวกมึง หลังจากที่แล้ว หลังจากคลิปที่แล้วเราผิดหวังกับอ่าไอ้ Forget Dust อะไรสักอย่างเกมผีที่แม่งสุดท้ายเราก็เล่นงง วันนี้ก็เลยย้อมใจด้วยการมาเล่นเอ่อ Dead Rails หน่อยนะ ชิวๆเกมยาวๆ ไม่ต้องคิดอะไร
นั่นแหละ
ซื้อของแล้วยิง
ออกยังไงวะเนี่ย
แล้วนอนเข้าไปแล้วนอนก็ create เลย
ชิวๆยาว
หกคนหกคนหกคนนอนหก
อืม ไป
ออกไงอ่ะ
เอาแล้วตอนนี้ก็
ๆทำไม
exit ไง
มีคนมาเพิ่มก็คือนอน
ห้าคนห้าคน
มามามาไปเถอะเพื่อนไหน
มามาเข้ามาเข้ามา
ห้องนี้ใช่ไหมห้องนี้ไปไปไปเข้ากันพวกมึง
มาแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วมา
แล้ว
มามามา
มามามา
แล้วเพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยสิบสองสิบเอ็ด
กำลังวิ่งอยู่อะ
สิบ เก้า
หกคนเหรอไม่ใช่ว่าห้าเหรอเพื่อน
แปด
ห้าดิไอรีไม่อยู่
ห้าคนห้าคนไอรีไม่อยู่
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่เป็นไรมันไม่น่ามีใครเข้ามาหรอก
สี่สามสองหนึ่ง ไปเลย
ดูแต่ละคนแต่งตัวดิ
เฮียเขาเรียกว่าตามยุคตามสมัย <laughs> ตามยุคตามสมัย
ลิวนาร์ดเอ็ก
มีประสบการณ์อะไรเพื่อน
กูหลุด
ฮะ
มึงเข้ามาแล้วนี่
กูก็เด้งออกมาเลย
อ้าว เกิดเหตุการณ์อุบิเหตุนอนหลุดจากเกมนะครับคุณผู้ชมเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นกันไปก่อนรอบหนึ่ง
เอ้า เอ้า
เฮ้ยมีคุกด้วย
ไอ้นนท์มันแบบตัวพับอะไรเมื่อกี้นี้
แม่งตัวเพื่อนกูล้มลงไปนอนเลยยืนอยู่ดี
มีคนขายทองมาแล้วดิ
หน่องงอนคอพับ
ไม่ไม่กระดาษมันจะอยู่ตรงนี้นะเพื่อนเดลี่นิวอ่ะ
เราเอากระดาษไปเผาละ
ๆอ๋อ
อ้าว
กระดาษเป็นกระดาษมันเป็นเชื้อเพลิงได้ไงประเด็นอะ
เราคิดผิด
มันเอา
เราลืม
มันเอาไว้ปิดได้เลยเว้ย
เอาไว้กันได้
หรือว่าเราเอามาปิดดีกว่า
ใช่เอาไว้กันได้ถึงมันจะไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็
ไอ้เพลิงเชื้อเลยเพื่อน
อะไรทุกคน
แป๊บนึงนะ
เอาละแซด โอเคพร้อมแล้ว
ใครขับอ่ะ
อ่ะกู
อาสเกโยยูเมโว
กูขับเองก็ได้ ปูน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 พวกมึงเตรียมตัวนะ
เอาเลยเพื่อน
รถ ป้ายหน้าเออ ถนนสามเสนป้ายหน้าถนนสามเสน กูไปละ
อยากมีรถไฟบนฟ้า
ไม่อันนี้ที่พื้น
โอเคทางขวามีบ้านแซม
จอดไหม
รูทเลยก็
จะรู้ใช่ไหม
จอดดิรออะไร
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวนะพวกเราไม่ได้ซื้อ
รู้เลย
เฮ้ย
bandage มาใช่ปะ
ไม่ได้ซื้อ
แย่ละ
ไม่
ไม่มี
แย่ละ
ข้างหน้าข้างหน้ามีแก๊งเชื้อเพลิงไปเอาก่อนเพลิงเต็มเลย เชี่ยต้ามึงไม่เหมือนยางมิชลินเลยวะเฮีย
ยังไม่ใช่
อ่าแน่นอนกูเป็นยามมิชลิน
เออ
วันนี้เป็นยามมิชลินมันตายแล้วเพื่อน
เอาเป็นศพเนอะเพื่อน
เฮ้ย
ซอมบี้ตายละ
แม่งดีว่ะเป็นนายนายรถไฟอ่ะให้เพื่อนทำอย่างเดียวกูไม่ทำอะไรทั้งสิ้น
นี่เดเวลฟิล นี่คืออะไรเอ่ยไวท์โปสเตอร์
เร็ว เร็วพวกกรรมกร
ใจเย็นเนี่ย
ได้ถังน้ำมันมาเพื่อนเยอะเลยอะ
โอ้ยเชี่ย
<laughs> โอเคสวยเลยเพื่อน โอ้นี่ไง เรามีของมีประโยชน์เลยคืนนี้เราจะไปได้ไกลและรอดด้วย เหมือน
แซมขับมาข้างหน้าเลยดิ
แป๊บนึง
ไม่ต้องเดินไกล
เดี๋ยว
ถังน้ำมัน
เดี๋ยวกูขอจัดก่อนกูขอจัดก่อน
ล็อกไว้ไงดิ
ขับมาตรงนี้ก่อนได้ไหมอะ
โอ้ยมันหนักจังวะเนี่ยถังน้ำมันอ่ะ
ขอ
อ๋อ
เดินเดินก็ถึงแล้ว
โอเค
ไม่ยกถังน้ำมันขึ้นไม่ได้ยกแล้วละ
เอาเหรออ๋อพี่ล็อกเอ้ยเพื่อนล็อกเหรอ
ไม่
นายกดล็อกไว้หรือเปล่ามันถึงไอ้นี่นายยก
ไม่ไม่
ต้องแล้วเพื่อน
อ่ะล็อกไว้
เออ
ล็อกถังน้ำมันไว้ละ
กระดาษ
ไปเลย let's go
แป๊บนึงแป๊บนึงขอล็อก
ยังไม่ล็อกเลย
ล็อกของก่อนล็อกของก่อน
อะไรอ่ะเอ้ยรูปภาพตืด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 
แม่งใครวะเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่มัน
ล็อกไว้
รูปภาพรับป่าชัด
เนี่ยคนขี่ม้าเซ็กเทา
ไหนวะ เฮ้ยรูปภาพนักปราชญ์
ๆเอาเก้าอี้เผาเลยเชื้อเพลิงเราหายไประดับหนึ่งแล้ว
กระดาษ
มึงบ้าเนี่ยมึงเอาเก้าอี้มาเพื่อนั่งไอสัตว์ลูกนี้กูขอไปดีกว่า
อะไรเพื่อน
Wanted poster นี่คืออะไรวะเนี่ย
<laughs> อ้าว เราต้องนั่งเนี่ยโหเรามีที่นั่งที่นั่งแบบชมวิวไง
เนี่ยเอาไปละ
อ้าวแล้วใครไปเอาตกไว้เชี่ย
ลาก่อน
ใครมาทำวะ เชื้อเพลิงวิ่งมาหามึงแล้วออม
อุ้ยหมา
ไหน
หมาขี้เลื้อน
หมอ
หมอขี้เลือนไหนว่าเอ้ยหมาขี้เลือน
ตีจากข้างบนได้ไหมตีจากข้างบนได้
แม่งกูบวกเลย
เฮ้ยกระโดดลงไปทำไมเพื่อนตีจากข้างบนได้
กูชอบสู้
เวลา
กูลูกผู้ชายเจอหมาติดดินไหมไหม
พันดี
หลังจาก
หมาที่ดิน
พวกกู
เออ
พวกกูลูกผู้ชายพันดี
เก็บหมาไปแล้วเหรอโอเคเลยเพื่อน
อัสเกโนยูเมโบ
นี่
กระดาษนี้หลุดอ่ะตรงนั้น
นี่รถไฟ ไม่ใช่เรือเฮ้ย กูเห็น
ถือว่าเหลือครึ่งครึ่งเฮ้ยนั่น
หยุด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 
ร้านซื้อของร้านซื้อของร้านซื้อของ ใช่ปะเฟอร์นิเจอร์โอ้โหมันก็คงมีอะไรให้เอามาขายแล้วมั้ง
มันมีฐานมันมีฐานมันมีฐาน
ฆ่ามัน
มันมีฐานมันมีฐาน
ฆ่ามัน
อุ้ย
ฆ่ามันในเรียบร้อย
ซอมบี้แม่ง
ซอมบี้หน้าดูดีขึ้นหน่อย
หันหลังกลับมาสวนเฉยเลย
มีอะไรให้พวกกูเก็บได้บ้าง ไม่มีอะไรเลย
เออ มีหายอ่ะโอ้โหปะ
ไปไปกัน
มีแชร์แมนอีกอันหนึ่ง
อีกแล้ว
อ๋อทำแบบเมื่อคืนปะที่มึงหลุดอะ
ยังไงอ๋อ The Rock เหรอศพ
ฮะ
The Rock แบบว่าศพศพ
The Rock อะ
The Rock ล้อมรอบอ่ะ
The Rock Dance อะ
อ๋อ คืออะไรวะ
The Rock Dance
นายเคยเห็นไอ้ตัวหมาป่ากล้ามโตๆป่ะ
ใช่
อ๋อ
มัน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 เอามาล้อมรถไฟอ่ะ
อ๋อเอาเมื่อวานนี้นายได้กันเหรอ
โอ
อย่า
้
ไปเร็วเพื่อนมืดแล้ว
โอ้
ไปเร็ว
เติมเชื้อเพลิงเติมเชื้อเพลิงให้ด้วยเพื่อน เชื้อเพลิงกูใกล้หมดละ
โห เดินชนโอ้ยเจ็บเพื่อน
ไปนึงไปนึง
กำลังไปกำลังเดินอ้าวโดนอะไรกัน
มันมีหมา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 
ไอหมานี่ว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
นายนายนายขึ้นก่อนไหมแซม
ตายเลยโง่
เร็วเร็วเร็ว ขึ้นแล้วใช่ไหม
หมาป่า
ไปกันไปกันไป
หมาป่าเดียวดายมา
ไปเลยไปเลยไปเลยออกรถออกรถออกรถ
ไหนไหน ออกไปแล้วออกไปแล้ว
เดี๋ยวล็อกมาตอนนี้สู้ไม่ไหวเดี๋ยวล็อกมาตอนนี้สู้ไม่ไหว
เอ้า
อ๋อกูเคยเห็นละ
อืม
กีกาแชทหมากีกาแชทไอ้เหี้ยอย่าไปสู้
เออ
แล้วเชื้อเพลิงก้อนกูหายไปไหนก้อนหนึ่งวะเอ้า
เชื่อเพื่อน
ไปนั่งรถไฟอ่ะแล้วก็มืดๆเงี้ยมึงเคยได้ยินเรื่องเล่าไหมแบบ
ตอนนี้เที่ยงคืนแล้วเพื่อน
อ้าวทำไมเราหลุดรางอีกแล้วอ่ะ
อ้าว
แย่เลยเพื่อนเรากำลังโดนซิกมาอะไรตี
ไม่นะ
ยิกมามาแล้วเดี๋ยวล็อกวิ่งมาแล้วแซมไว้อยู่
แซม
เราไม่ไป
นี่
แซมเร็วเร็ว
ไวกว่านี้
เร็ว เออยิงถ่วงไว้ยิงถ่วงไว้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเขายิงเขายิงมาเขายิงมาเขายิงมา
เฮีย
ไปไปแต่วิ่งไปแซม
sheriff sheriff sheriff
โอ้ยยิงโดนเรา friendly ceasefire
sheriff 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 เอ้ยเอา
เออสวยสวยสวย
แซมแซมไปสโลว์สโลว์
เลยเอาเลย
ทำไมเขาถุง
สโลว์สโลว์
ขึ้นรถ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 
แล้วไปเลยเพื่อนเอาวิจารณ์
เดี๋ยวล็อกไปอีกตัวนึงใช่ป่าวะ
เร็ว เร็ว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 
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วไปเลยไปเลย
ปากกูไปละอย่าล่วงนะทุกคนพยายามอย่าล่วง
เอาเราไม่ได้ยัดเลยเหรอเข้าตัวเราเหรอโอเค
เว้ยใกล้ถึงแล้วสองพันเมตร
มันรู้มันเข้าเตาไปแล้วอะ
ไปเลยเช้าพอดีเพื่อน
ตีห้าตีห้าละ
จอดแวะทางซ้ายก็ได้
มันไม่ได้เอาแล้ว
อ่ะไปแวะข้างหน้าก็ได้
ใช่แวะดีกว่า
ใช่ใช่แวะซ้ายแวะซ้ายแวะซ้าย เพราะว่าพวกนั้นมันไม่ตามมาแล้ว
นี่ปะ
ใช่ใช่
เฮ้ยไม่ดีครับ
ไม่มีนะอันนี้ไม่ใช่ซื้อของด้วยไม่ต้องแวะแล้วไปเลยแซม
ไม่มีที่ขายของเออ เนี่ย trading post เพื่อนมันมัน trade ของได้นี่
ไปเทรดที่โค้ดไป
ใช่ที่
ใช่
ตีครับไป
ขายของเหมือนกันเพื่อนแต่ที่ขายของก็อยู่ข้างหน้าแล้วนี่ไง
เหรอเออว่ะ
นี่ไงถึงแล้วเนี่ย
เช่ย
มาซื้อยาดีกว่า
เฮ้ยครั้งแรกวะที่เรารอดวะแซมปกติเราเราตายกันตลอดเลย
อุ้ยอ้าว เย้ตอนนี้เราเลือดเราน้อยมาก
เออเพราะงั้น ไป
เอาของพวกนี้ขายดีกว่า
พักก่อนทุกคนพักก่อนแวะซื้อของกินของใช้
อืม
ซื้อนี่ไว้รอเลยก็ได้นะแบนเดด
แม่งของไม่มีอะไรให้กูเลย
โทฟี่
<laughs> เอวเธอเด้ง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 
อ๋อเดี๋ยวล็อกเหลือตัวนึงนี้
อีกแล้วอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวล็อกมา
ไป
เอาไปขายเอาไปขาย
โอ้เราได้ถ่าน
อย่าระวังระวังฝั่งนี้ระวังฝั่งนี้ฝั่งนี้ระวัง <laughs> ระวังฝั่งนี้ไว้
เอาฝั่งเนี้ย
เราได้ถ่านกันแบบว่าเบิ่มๆเลยเนี่ยถ้าเอาเดี๋ยวล็อกไปขายอะ
<laughs> เอาเอวเด้งเงี้ยแซม
โอ้ ยป้อมปืนยิงดิป้อมปืนป้อมปืนยิงดิเอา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 ตูดบังเอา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 ตูดบังนี่
<laughs> เอาดนตรี
ปูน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 
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วประเด็น แล้วแล้วประเด็นคือสิ่งที่ที่สุดก็คือถ้าสมมติเรายังยืนอยู่ตรงนั้นต่อเราตายได้เลยนะเว้ยเพราะว่าป้อมปืนป้อมปืนกระสุนเราจะพูดอะไรวะ
มันจะหมดแล้วอ่ะ
ก็ปืนกระสุนจะไปจะหมด
ป้อมปืน
กูดูละ
ศูนย์เออหมดแล้ว
เราอยู่ได้แค่คืนนั้นอ่ะ คืนนี้คืนสุดท้ายละเราต้องไปละ
เฮ้ยซ้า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 ยมีบ้านบ้านฐานปะมันคือบ้านฐานหรืออะไรวะ
ไม่รู้แต่กูไม่อยากบวก
มัน
มันเยอะเกินไป
เฮ้ยแต่ด้านขวาหน้าบวกนะ
อย่า
ซ้ายซ้ายไปซ้ายไปซ้าย
อย่าดีกว่า
ไม่ขวาได้อะไรอยากรู้อะ
บวกได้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 เราไหวเราไหว
หมูเด้งหมูเด้ง
ไหวเหรอ
เอาดิเอาดิ
หมูเด้ง
ไว้ก็จัดการกูไม่มีปืน
ดูดูดูเดี๋ยวเราซัดหัวเล็งตัวให้เพื่อน
เฮ้ยมันขึ้นมา มันขึ้นมา
แซมลงมาดิแซมแซมลงมาดิแซม
ตึง ตึง อ๋อ ตึง
เดี๋ยวกูค่อยเก็บกวาดให้
อุ้ยมี bandage ดีเลยยังไม่ได้ซื้อเมื่อกี้นี้
มีกระสุนไรเฟิลให้มีกระสุนไรเฟิลให้
นี่แหละ นาฬิกาทอง
ให้แซมดิให้แซมดิ
ใช่ไรเฟิลเลยใช้
ไปเดี๋ยวกูเก็บศพให้แล้วกัน
เดี๋ยว Guardian เก็บสี่เองเพื่อนโอเค
ออกไปได้ดิออกไปได้ดิเออนั่นแหละ
นาฬิกาอีกแล้ว ของมีค่าเพียบเลย โอ้ยโอ้ยตัวอะไร มันมีที่ขายไหมแถวๆนี้
เก้านัด
จริงของเต็มเลยว่ะมันน่ามีรถรางนะเว้ยแบบเอ้ยไม่ใช่รถรางเด็ก
ไม่
เป็นในเนี้ย
ตรงนู้นมี
รถลากอะ
ตรงนู้น ตรงนี้มีด็อกเตอร์อีกอันหนึ่งอะ ด็อกเตอร์มนตรี
สุมนตรี
มึงเอามึงจะเอาแค่ ล้างหน้าครับ
เฮ้ยไอ้เชี่ยกูตกใจหน้าตัวเองไอ้สัตว์ เว้ย แซมเห็นบนเห็นเห็นบนรถไฟปะ
ทำไมอ่ะ
โอ้มึงทำอะไรเนี่ย
มืดละ
นั่นกูบอกละอย่าอย่าเพิ่งวางอย่า
ไปเลยไปเลยไปเลยไปไปไป
เอามา
เพิ่งวางอะไรป่าป่าขึ้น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 
ไปเอาม้าก่อนไปเอาม้าก่อน
ไปไป
อ้าว
ไป
ไปก่อนไปก่อน
น้ำม้าอีกตัวหนึ่งอ๋อทำไมตัวตกวะ นะ โอเคได้ม้าสองตัวเราคืนแล้ว
ทุกคนไปเดี๋ยวล็อกเดี๋ยวล็อกมาเดี๋ยวล็อกมาไม่ดี
ไปเลยไปเลยไป
เราขี่ม้าสองตัว
เฮ้ยอ๋อนี่อ๋อนี่ไงธนาคารที่กูมี
ไป ขึ้น
นี่ไงมาแล้ว
เอ้าไอ้เหี้ย
เลยอ่ะหนึ่งอ่า
ป่ากูจะไปแล้วเฮ้ยกูจะไปแล้วนะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนไปเลย ไปเลยไปเลย
โอเค
ฝากไว้นะกูไปไว้แล้ว
อุ้ยไอ้ทองยักษ์นี่คืออะไรวะนะรูปปั้นทอง
ไม่ต้องไปฆ่าไอ้คนนั้นออกที่มันใส่หมวกอะ
เอ้าทำไมซอมบี้ตัวมันไหลไปวะนะ
รถไฟหนักเหรอคือไงทำไมมันไปแค่เนี้ย
มามามันหน้าบั๊กหรือเปล่า
มันน่าจะหนักเกินไปสำหรับพ็อปทั้งหมดที่แม่งวางเนี่ยไอ้ซอมบี้เหี้ยเนี่ย
อ้าว กูเห็นซอมบี้ปิวไปสัตว์
เดี๋ยวล็อกมา ปะ
อุ้ยโก แบบ
เน็ตกูกากสัตว์
ทองแท่งแท่งทองเลยเหรอ
เน็ตไม่ได้กากหรอกเพื่อน
บัตรหมูด้วยต้าไปเลยต้าเร็ว
กูออกไปไม่ได้เลย แป๊บนึงนะ อ่า
เฮ้ย อ้าว
ใช่เหรอตายเหรอ
ๆแย่ละ
โอ้แย่ละ
กูออกไม่ทันอ่ะ
ไม่เป็นไรเราเป็น
แม่ง
ไอ้งั้น
ฮีโร่เพื่อน
งั้นไปก่อนงั้นไปก่อนงั้นไปก่อนข้างหน้าเป็นเมืองไปไป
ไปก่อนไปก่อนไปก่อน
โอ้
มันอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้
นายกำลังทิ้งเราไว้
เร็วเร็วแซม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 
โอเคได้เพื่อนขึ้นก็ขึ้นวะ
แซมไปแล้วแซม เดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยกลับมาครับ
เดี๋ยวค่อยเดินกลับมาใหม่
แต่ข้างหน้าเป็นนี่เองนี่หว่าฉัน
ถ้าเมืองอยู่ เร็ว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  <laughs> กูกลัวมากเลย
เราให้กลับมาช่วยตาได้
ใช่ใช่
แม่งแวมไพร์เกิดตรงนั้นเลยเฮ้ย
อันนี้คือม้าเราใช่ไหม
ๆและที่เชี่ยกว่าคืออะไรรู้ว่าแม่งในนั้นแม่งพออยู่นานๆแล้วไอ้เชี่ยหมาแม่งเกิดแบบ
เดี๋ยวล็อกเดินเดี๋ยวล็อกมันเกิด
เดอะล็อก
โอ้
เรื่อยๆเว้ย
เจอสามตัวเฮีย
ไอ้ในปราสาทอะในปราสาทเดี๋ยวล็อกมันเกิดเรื่อยๆเว้ย
อืม
น่าจะเป็นปราสาทท่านเขาหมาป่า
มึงรู้ว่า มึงรู้ว่ากูเห็นกูเห็นในคลิปเขาอะ
เอา รถไฟขับเกิน
เอาเข่าเกินเพื่อน
เอา ถอยก่อนถอยก่อน
ก็เดี๋ยวแล้วกลับเข้าเมืองเนี่ย
แต่ก็อยู่หน้าเมือง
ถอยไม่ได้ถอยไม่ได้รถไฟถอยไม่ได้เราถอยตัวเองถอยออกมา
มึงรู้ว่ากูดูกูกูดูกูดูในคลิปกูดูในคลิปของคนไทยที่เล่นอะ เขาอยู่ในนั้นอะเรื่อยๆอะแบบว่าใช้ Robux เกิดเรื่อยๆ The Rock แม่งมีประมาณสิบยี่สิบตัว
อืม
ใช่ Robux เกิดเรื่อย
เออมันใช้ Robux respawn ได้ไง
ๆอืม มาได้สแปม
เฮ้ยถ่ายรูปได้ด้วย
ไปขายดิ ใช่มันถ่ายรูปได้
เฮีย
ถ่ายตูดม้า
ถ่ายตูด เอากล้องมาตั้งตรงนั้นมันก็ถ่ายตูดมาแล้ว
เอกโอ้
กูอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมันหยุดกระโดดออกไปเลย
ม้าแม่ง ม้าแม่งจะทำกูอ้วกไอ้เหี้ย
อย่าฆ่าม้าเราเอาไว้เดินถ้าใครตีม้ามาหนึ่งทีนะ
คือมันแรงมากเลยว่ะมีดเนี้ยแซ่บมากกูให้มีดนี้
เอามา
นะ
โอ้ย
นะ
โอ้ยไอ้หมาไอ้เหี้ย โอ้ยกูไอ้เหี้ย
เอาม้ามา
เห็นป่ะ เนี่ยอะ
เอาน้ำมัน
กดตัว E
ไปเลย let's go
มันเต็มแล้วนี่หว่าไม่ต้องเผาแล้ว
กดตัว E เก็บ เออ
จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อย
เอาถ่ายรูปกันเนาะ
เราสถาน
ถ่ายรูปถ่ายรูป
สามสองหนึ่ง
Next Station Samcdma พร้อมออก Next Station
Let's go
ไปเลยใช่ไหม
ไปก็เขต
อยากดูรูปตัวเองว่ะ
อย่าเอาซอมบี้ไว้อย่างนี้ก็ได้ไหมมันจะแหนกนะ
เสร็จยัง
นี่อัศวินชมพู
ไปเลยแซม
ไปหนึ่งไปหนึ่งไอ้ต้ากำลังจะจัด
ถ่ายแผ่นหลัง
งั้นกูขออันนี้เป็นอาวุธแล้ว
เอา
เอาเป็นอาวุธไม่ได้เหรอต้อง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 อะไรวะ
ติดไว้บนรถไฟเราอะ
นายไม่อยากให้วางซอมบี้ไว้อย่างนี้จะวางซอมบี้ตรงไหนมัน
มันเป็นที่ติดไว้ครับ
แล้วก็เผาแม่งเลย
มันไม่ได้แล้วเว้ยมันเต็มแล้วน้ำมัน
ไปเลย
เต็มแล้วกูเผาจนเต็มละ
เต็มแล้ว
อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราเก็บไว้ในไอ้นี่ละกันถุงเรานะ
พร้อมยังพร้อมยังพร้อมยัง
เอาแล้วเอาแล้ว
ป่ะกูไปละ
ไม่เก็บในถุงไม่ได้ด้วยเหี้ยไม่ตัวไม่เยอะเกิน
ไม่เกาะขาเหรอ
จะทำอะไรรีบจัดการเลยรถไฟจะออกแล้ว
ไป มังฟ้า
สี่โล
ไปเลย
เออ
ไปเลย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  ไม่ต้องแวะนะตรงยาวเลยตรงดิ่งเลยไม่ต้องแวะละตอนนี้ฐานทุกอย่างเราพร้อมหมดแล้ว
อืม
แม่งรถไฟหนักมากไอ้เหี้ย
อาวุธก็พร้อมละ คอนเทนต์ คอนเทนต์เหลือเว้ย
เออ
เออรถไฟมันหนักมากเลยเพื่อนช้าจัดเลย
ก็บอกก็ซอมบี้มันเยอะเกินมันจะไม่หนักได้ไง
แม่งค่อยๆเพิ่มค่อยๆเพิ่มความเร็ว
ดูพ็อปดูพ็อปในรถมันดิ
นายมั่นใจเลยมันไม่ได้หนักเพราะว่าไอ
กูว่ามันหนักล็อก
หมาป่าซิกมาที่มันมีกล้ามมันมันๆนะ
ทำไมไม่เอาหมาป่าไปขายวะมึงเอามาประดับทำไมวะ
เออ
มันไม่รู้สึกกลัวอะไรสักนิดเลยฮะ
เนี่ยความเท่อะ
เท่ตรงไหน
ดูตัวแม่งไหลไปมา
เท่ตรงไหนไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
การที่แบบเรามีรถไฟที่มีแดนเซอร์เต้นตลอดเวลามันเท่เลย
พวก ไอ้เหี้ยนี่มันไอ้เหี้ยรถไฟเป็นมะเร็งชัดๆเนื้อก้อนเนื้อเนื้องอก
เนื้องอก
ไหวเนื้องอก
เออ
คือตอนนี้ได้กระโดดยังไงก็ไม่หลุดแล้วดีจังเลย
เหี้ย
นั่งนี้ดีกว่า
หนักโคตรๆเลย ความเร็วกูอยู่ที่หกสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมง
รู้แล้วว่าน้ำมันจะได้เอาไปใช้ตอนไหนตอนนี้ไง อ้าวหายไปไหนวะ
แล้วแซมไปไหนวะ
เออแต่ไม่รู้มันไม่มีคอนเทนต์เลยดิเพื่อน
จริงๆแล้ว
เออนั่นดิ
เออไม่มีคอนเทนต์แล้วไม่มีอะไรทำแล้ว
ป่ะเราหาที่สักที่
มันไม่มีคอนเทนต์เลย
เราหาที่สักที่แล้วไปพีชีพไปแบบยิงยิงยิงตัวตายเขาเรียกว่าตายอย่างมีเกียรติ
นี่ไง เมืองไอแซมไง
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไป
ไม่ซอมบี้มันหายหมดแล้วเพื่อนเราเคลียร์ตัวเล็งตัวแล้ว
เมื่อไหร่จะเจอเมืองเฮ้ยนั่นไงเมือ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 ง
เฮ้ย เจอแล้วแหละ
พวกเราพวกเราจะสู้และตายอย่างมีเกียรติ
อันนี้อะไรอ่ะคุณมอง
เลย
last fight อ่ะ
ใช่
การสู้ครั้งสุดท้ายอ่ะ
ลาสบอสเลย
อาราฮูบา
ป่ะกูลงละ
ดึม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 เปิดแล้ว
มึงเข้ามาไอ้พวกซอมบี้เหี้ยทำอะไรเพื่อน
ยิงหัวยิงเขาหัวว่า one shot one
กู
เปิดแล้ว
kill อ่ะ
แม่ง
เออเปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดเปิดแล้ว
guardian
เปิดละ
ก็เปิดแล้วก็เปิดแล้วก็เปิดแล้ว
ไม่กินใครใช้ปืนรัวๆอะไม่ดูแรงกว่าไอ้นี่เยอะเลย
เลรีโวเวอร์ไง
อ๋อ
รีโวเวอร์มันสามารถแบบว่า
ออม ออม
ซอมบี้ข้างหลัง
หมาป่าหมาป่ามันเกิดกลางวันแล้วอ้อม
รีโวเวอร์มันสามารถแบบปึ้ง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 
อุ้ย
เออกูค่อยเสียเลือด
ดูดิได้เห็นไอ้ต้าโดนซอมบี้แบบตีสองทีว่ามันเลยเกือบตายอ่ะเราเจอซอมบี้ห้าตัวรุมตีพร้อมกันอ่ะ
เอีย
อย่า
เฮ้ยตามมาแล้ว
ไม่นะ
แล้วเกมก็ไม่มี iframe เลย
ไปนะ
เกมไม่มี iframe เราโดนตีห้าตัวพร้อมกันเราตายเลย
เฮ้ยเอ้า
อ่า
เออซอมบี้บินได้
เฮ้ยเฮ้ยบินได้
เออ
อ่า
ออกแม่งเลย
ออกเกมเข้าโอวอต
ตายหมดไอ้เหี้ย
เกมกากคอนเทนต์หมดแล้ว
อืมขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ทุกคน เกมไม่มีอะไรแล้ว อี พี นี้ อี พี สุดท้ายแล้วทุกคน อืม ไป ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไปด้วยนะครับ ไป เจอกันทุกคน บาย